ตุ้ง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 ฮู้
พี่ฟีฟ่าบ้านที่ต่างจังหวัดของเรามีทั้งหมดสามหลังเราจะแบ่งกันคนละหนึ่งหลังส่วนอีกหลังหนึ่งเนี่ยเราจะเอาไปขายถ้าได้เงินมาเราก็เอามาแบ่งกันคนละครึ่งแบบนี้พี่โอเคไหม
ตุ้ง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 
แล้วพี่นพเขาล่ะ
พี่นพ มันจะเอาไปทำไมมันเอาไปเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก
นี่ตั้ง แต่ว่ามรดกที่พ่อกับแม่ทิ้งไว้พวกเราสามพี่น้องเนี่ยยังไงเราก็ต้องแบ่งให้พี่นพเขาด้วยสิ
พี่ฟีฟ่าพี่ลองดูพี่นพมันสิตอนนี้มันกลายเป็นเอ๋อไปแล้ว มันเอาไปเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก
นี่ตั้ง แกลองคิดดูดีๆนะ ว่าที่พี่นพเขาเป็นแบบนี้เนี่ย เพราะอะไร
ตุ้ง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  วอหนึ่งเรียกวอสอง ตอบด้วยตอบด้วย เรียกกำลังเสริม
เอ้า ไม่ได้พังนี่หว่า พี่นพครับช่วยจับบันไดผมหน่อยสิ
ได้สิตั้ง เฮ้ยตั้งระวัง
พี่นพ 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 พี่พี่นพพี่นพ พี่นพใครก็ได้ช่วยด้วย
หมอต้องแสดงความเสียใจด้วยนะคะ พี่ชายของคุณสมองของเขาได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง ต่อไปสมองของเขาจะเทียบเท่ากับเด็กอายุ สี่ถึงห้า ขวบ เรื่องพวกนี้พวกคุณก็เตรียมตัวรับมือด้วยนะคะ
พี่นพ
ตุ้ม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 เย่ เย่อ่ะเย่ตุ้มตุ้มตุ้ม หมอ
แกคิดดูดีๆนะ ถ้าเกิดตอนนั้นไม่ใช่เพราะพี่นพช่วยแกไว้เนี่ย คนที่นั่งเอ๋อเล่นปืนฉีดน้ำอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็อาจจะเป็นแกก็ได้
นี่พี่ฟีฟ่า พี่อย่ามาพูดแบบนี้กับผมนะไม่ใช่ผมสักหน่อยที่ทำให้มันเป็นแบบนี้ แต่จะว่าไปเนี่ย ผมก็เป็นคนคอยดูแลคอยช่วยเหลือมันมาตลอด นี่ถ้าไม่ใช่พวกเราสองคนเนี่ยป่านนี้มันไปนอนอยู่ข้างถนนแล้ว
ตัง นี่แกพูดแบบนี้ได้ไงวะ แกมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่าเนี่ย เอา แล้วพี่นพหายไปไหนเนี่ย
เฮ้ยมันจะไปไหนได้อีกมันก็คงออกไปวิ่งเล่นข้างนอกละมั้ง
พี่ว่าอากาศร้อนขนาดนี้เนี่ยเราออกไปตามหาพี่นพดีกว่า
ถ้าพี่จะไปนะพี่ก็ไปคนเดียวเลยผมไม่ไป โอ้ยภาระจริงๆเลยวะ
พี่นพพี่นพ เฮ้ยไปไหนแล้วเนี่ยพี่นพ พี่นพ พี่นพ เฮ้ยไปไหนแล้วเนี่ย พี่นพ
ฮะ ต้นกล้วยฮะต้นกล้วยฮะ กล้วย ฮะต้นกล้วย มีกล้วยไหม เอากล้วย จะเอากล้วยฮะกล้วยฮะ เฮ้ย กล้วยเจอกล้วยแล้วกล้วยเอาเอากล้วย มดกัดฮะ เอากล้วย
มันนี่เลยนะ นี่แกอีกแล้วเหรอมาขโมยกล้วยในสวนฉันประจำเลยนะไปเดี๋ยวฉันจะพาแกไปหาน้องชายแกมานี่เลยนะมา มานี่ ฉันบอกให้มานี่ไง มานี่ มานี่ ฉันบอกให้มานี่ไง
พี่นพ จิ๊บนี่แกทำอะไรของแกเนี่ยปล่อยพี่ชายฉันเดี๋ยวนี้นะ
ฟีฟ่า ก็พี่ชายแกสิไปขโมยผลไม้ในสวนฉันอีกละ
กล้วยพวกนี้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวฉันจ่ายเอง
นี่ฟีฟ่า มันไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินหรอกนะ การที่พี่ชายแกไปขโมยกล้วยในสวนฉันเนี่ยมันก็ไม่กี่บาทหรอกแต่แกอย่าลืมสิในสวนฉันเนี่ยมีบ่อน้ำตั้งหลายบ่อ ถ้าเกิดว่าพี่ชายแกพลัดตกลงไปเกิดอะไรขึ้นกับเขาใครจะเป็นคนรับผิดชอบฉันรับผิดชอบไม่ไหวหรอกนะ
นี่พี่นพ ผมบอกพี่ไปกี่ร้อยครั้งแล้วทำไมพี่ไม่ฟังผม แล้วนี่พี่จะเข้าไปในสวนเขาทำไมเนี่ย พี่ฟีฟ่า พี่เห็นหรือยังผมบอกพี่แล้วไงว่าเขามีแต่จะสร้างภาระให้กับเรา วันๆสร้างแต่เรื่อง
พี่นพ นี่พี่ไปเก็บกล้วยของคนอื่นเข้ามาเยอะแยะแบบนี้ทำไมที่สำคัญเนี่ยกล้วยที่พี่เก็บมามันยังไม่สุกเลยนะครับ
ก็ น้องชายชอบกินกล้วย เก็บกล้วยให้น้องชาย นี่ไงกล้วยสุก ก็เอาไปให้น้องชายกินน้องชายชอบกิน
ตัง ตอนนี้แกยังคิดว่าพี่นพเนี่ย เป็นภาระของเราสองคนอยู่ไหม
พี่นพครับ ผมขอโทษนะครับ ที่ผมคิดกับพี่แบบนี้ ผมสัญญานะครับ ว่าต่อไปนี้ ผม และพี่ฟีฟ่า จะดูแลพี่ให้ดีที่สุด เรากลับบ้านกันนะครับ
กลับบ้าน เอากล้วยให้น้องชายกลับบ้าน กลับบ้าน กล้วย เอากล้วยให้น้องชายเอากล้วยกลับบ้านให้น้องชาย เอากล้วยกลับบ้านให้น้องชายกิน